เจริญพรสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เทปนี้เรายังอยู่ที่วัดป่าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทชีวิต เพื่อศิษย์ทุกคน แม้จะเหน็ดเหนื่อยกายเหนื่อยใจยอมสู้ทน สั่งสอนจน รู้ผิดชอบชั่วดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา ที่ท่านได้ปราณี สำนึกในบุญคุณ ที่ท่านชุบชีวี ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูผู้ชี้ทางโลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป ครูบาอาจารย์ไม่เคยทิ้งศิษย์ ท่านยอมอุทิศ สอนศิษย์ด้วยใจ เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดี มีชีวิตที่สดใส ให้เราก้าวไป จดจำไว้แต่สิ่งดี ลูกศิษย์ทั้งหลายขอกราบไหว้บูชา ในความเมตตา ที่ท่านได้ปราณี สำนึกในบุญคุณ ที่ท่านชุบชีวิต ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูผู้ชี้ทางโลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป โลกหายมืดมน คนหายมืดมัว เส้นทางใดไม่กลัวเมื่อมีแสงสว่างส่องให้ก้าวเดินดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดังดวงตะวันที่ไม่มีวันจะลับไป ดังประทีปคอยส่องทาง ครูคือแสงสว่างในหัวใจ ดอกเอ๋ยดอกไม้ สวยงามสดใส ฉันเก็บเอาไว้ เพื่อมอบให้คุณ ดอกไม้ดอกนี้ สีสวยหอมกลุ่น ขอมอบให้คุณ ขอบคุณที่การุณฉัน ดอกไม้ช่อนี้ มีค่าแทนใจ มอบให้คุณไว้ ด้วยใจผูกพัน ดอกไม้ช่อนี้ ที่มอบให้นั้น เป็นรางวัลใจ ส่งไปให้แทนมวลชน เป็นดังสายฝน กลั่นเป็นสายชน เพื่อให้ผู้คน ทั้งหลายป่าไม้ชุ่มเย็น จะอยู่แห่งไหน ให้ชีวิตไม่ลำเค็ญ ดุจดังสายชน ที่ชุ่มเย็นใช้ดับทุกข์ในใจ ดอกเอ๋ยดอกไม้ ใช้เป็นความหวัง เป็นแรงพลัง ให้ก้าวต่อไป ดอกไม้ดอกนี้ มอบให้ด้วยใจ ให้สู้ต่อไป ก้าวไป สรรสร้างความดี เป็นดังสายฝน กลั่นเป็นสายชน เพื่อให้ผู้คน ทั้งหลายป่าไม้ชุ่มเย็น จะอยู่แห่งไหน ให้ชีวิตไม่ลำเค็ญ ดุจดังสายชน ที่ชุ่มเย็นใช้ดับทุกข์ในใจ ดุจดังสายชน ที่ชุ่มเย็นใช้ดับทุกข์ในใจ
นะครับ หรือ สถาบันพลังจิตานุภาพสาขาที่ สิบเจ็ด วัดป่าหลวง จังหวัดอุดรธานีนะครับ พระอาจารย์เจเจครับนมัสการพระอาจารย์เจเจครับ
ครับ เอานมัสการท่านครับผม ครับเราก็อยู่ร่วมกันนี่แหละนะฮะ
ครับ
สำหรับไอ้ตอนนี้นะครับเราก็เพิ่งจาก กลับมาจากการ รับบิณฑบาตนะฮะซึ่งก็เราก็มาเดินดูในรอบวัดแล้วก็ในรอบแต่ละกุฏิซึ่งแต่ละกุฏิเนี่ยถ้าเป็นกุฏิของครูบาอาจารย์แล้วก็กุฏิของทางพระกรรมฐานท่านสังเกตได้ง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับนอกจากมีห้องน้ำห้องท่ามีอะไรแล้วสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์นั่นก็คือ
ครับ นี่ครับ
ลานเดินจงกรม
หรือว่าลู่เดินจงกรมนั่นเองทางเดินจงกรม
นะครับ หรือลู่เดินจงกรม
นะครับ
ซึ่ง ในที่ต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ
ครูบาอาจารย์สายวัดป่า
การ บริบริหารกายแล้วก็บริหารจิต นะครับบริหารกายก็คือการเดินจงกรม แล้วก็เป็นการบริหารจิตไปด้วยส่วนบริหารจิตอีกในแง่หนึ่งก็คือนิ่งก็คือการนั่งสมาธิ
ครับ
ในแง่ของการเดินจงกรมเนี่ยนะครับซึ่งอานิสงส์ก็มีหลากหลากหลาย นะครับมากหลายหลากหลายเยอะแยะ
อืม ครับ อันนี้สงอันนี้สงการเดินจงกรม
มากมาย นะฮะก็ อาทิเช่นท่านได้กล่าวไว้ว่ารูปที่ท่านเดินจงกรมก็จะทำให้มีโรคาโรคาพาธน้อย หรือว่าโรค
โรคโรคภัยไข้เจ็บ
นะฮะโรคภัยไข้เจ็บน้อย
ครับ
ครูบาอาจารย์บางรูปนี่อายุยืนอายุนานแข็งแรงนะยกตัวอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็อายุเยอะนะฮะนั่นก็หมายความว่าท่านมีกายบริหารดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์นะฮะซึ่งผิวพรรณวรรณะผุดผ่องใสก็เพราะว่ามีการออกกำลัง
หรือว่าเดินจงกรมนี่แหละ
นะฮะเดินจงกรม
อานิสงส์การเดินจงกรม
และก็อย่างเช่นอาหารย่อยง่ายนะครับการเดินเวลาเราฉันไปเยอะๆนะฮะเราก็เดินก็จะทำให้อาหารย่อยง่ายนะครับท่านครับ
อืม อย่างเช่นผมเนี่ยอย่างอย่างเช่นผมนี่จะย่อยง่ายไหมพระอาจารย์
ครับผมย่อยครับท่านแต่ว่าต้องเดินมากๆครับท่านครับ
เหรอครับ อืม
แล้วทีนี้ก็อย่างเช่นว่าสำคัญประการหนึ่งก็คือจิตนะฮะสมาธิที่ได้จากการเดินจงกรมตรงนี้จะทำให้ตั้งอยู่ได้นาน
เรียกว่าสมาธิตื้นนะครับ
นะครับ ก็ถ้ารวมกันในห้าข้อเนี่ยแบ่งเป็นสองข้อ ซึ่งพระเดชพระคุณท่านสรุปไว้ก็คือเป็นการเอ็กซ์ไซส์ก็คือการออกกำลังประการหนึ่ง
อืม
แล้วก็อันที่สองก็คือการทำสมาธิตื้น จุดประสงค์การเดินจงกรมเนี่ยท่านบอกว่าอย่าให้ลงสมาธิลึก คือลึกมากเนี่ยบางทีเราเดินมันก็จะเลยลู่
อืม
หรือว่าเข้าภวังค์ลงลึกไป
เข้าภวังค์ลึกครับ
บางทีก็ตำนู่นตำนี่ตำประตูตำหน้าต่าง
ชนครับชนชน
ครับผมชนใช่ไหมครับ ให้การทำงานการเรียนการทำอะไรมีประสิทธิภาพเพราะว่า
อืม
เป็นสมาธิที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด
ครับ
ส่วนสมาธิลึกเราไม่ใช้
อืม
ซึ่งเป็นการหลับนอนการพักผ่อนไป ฉะนั้นการเดินจงกรมเนี่ยนะก็จะมีประโยชน์มากหลาย
ครับ
เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็คือที่ลู่การเดินจงกรมวันนี้ก็เป็นสาระธรรม